อันนี้ก็จะทำการตัด ที่วางแก้วใช่ไหม
ใช่
จะเปิด นี่โคนไม้ไผ่หนึ่งท่อน หลังจากที่นี่แย่รูแล้ว <laughs> นี่ก็จะทำที่วางแก้ว แล้วก็จะตัดมาแค่ครึ่งเดียว ตัดแค่ครึ่งเดียว เพราะว่าเราจะได้มีที่วางแก้ว ถ้าขาดเลยจะเป็นฟืนจ้ะ ปกติเราจะใช้เลื่อยนะ ตอนที่เราไปทำในสวนคือเราจะใช้เลื่อย
ใช่
แต่อันนี้เรามี
ทุนแรง
คู่ เขาเรียกอะไร เครื่องทุ่นแรงที่เรามีอยู่แล้ว นี่ แล้วอย่างข้างๆเราทำไง
ไหน
ที่จะเลาะออก สิวเหรอ อ๋อ โอ้โห นี่ กว่าจะได้นะ โชะ มาคอมเมนต์มาก โป๊ะโป๊ะโป๊ะนี่ แล้วก็เดี๋ยวก็ตกแต่ง เลื่อยเราไม่คมหรือว่ามันเป็นอย่างนี้
มันเป็นเลื่อยมันเป็นอย่างนี้
อ๋อ เลื่อยเหล็กใช่ไหม
ใช่ตอนนี้ใช้นานแล้ว อันใหม่ไม่ได้เปลี่ยน
นี่ โซเดะ ทุกคนนี่นะเริ่มเห็นที่วางแก้วแล้วนะ นี่ ก็คือเพื่อนๆที่ชอบก็คือเอาไปทำได้เลยนะคะ ก็ทำตามแบบนี้เลย ตัดไม้ไผ่ตามที่เราต้องการ
แต่เราจะเน้นไผ่หนา
ของเราจะเป็นไผ่กิมซุงก็จะหนาหน่อย
เราต้องการให้มันทน
โต๊ะโต๊ะโต๊ะนี่ เริ่มเห็นรูปร่างแล้ว ตกแต่งตกแต่งนิดหน่อย เพื่อให้เห็นชัดๆนี่ เราใช้เลื่อยเพื่อที่มันจะได้แบบไม่กินลึกเกินไปใช่ไหม
ไม่เกินจนหมดที่เราต้องการ
ถ้าใช้อุปกรณ์เครื่องทุ่นแรงก็อาจจะลึกเกิน เอาแค่แบบว่าให้เขาวางแก้วได้ เรียบร้อย